เอา 805 มาเอามาหน่อย
สวัสดีค่ะ
เอาไม้มาหน่อย มันไม่ถึง มันต้องสแกนหา 805 500 ใช่ไหม คืนแล้ว
ค่ะเราค่าขาดผงนัวนี้ไม่ได้นะคะอันนี้เป็น เมนูบ้านๆนะคะ บ้านค่อยจะว่าเนียนมะเขือ ป่นมะเขือนะคะป่นมะเขือใส่ปลา
ป้าที่บ้านทำอะไร
อันนี้พริกเราไม่ได้ใส่ทั้ง ถ้วยนะคะเราแบ่งใส่ พอประมาณนะคะไม่ได้ใส่หมด
ป้าก็เตรียมอาหารตามสั่งสิคะ
ล้างมะเขือ
น้ำมะเขือ ลุงช่างบอกว่าให้น้ำมะเขือ อาหารบ้านๆ
โลโลโลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์โล ฮัลโหลโล
ใส่ปลาแห้ง มันไม่นัวเหมือนปลาทู
ฮัลโหลหนึ่งสองสาม ฮัลโหล สองสามสี่ โลโล
อันนี้เมนูบ้านๆเรานะคะ
โลโลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
อ้าว
เจ็ดแปดเก้าศูนย์ ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ โล ฮัลโหลโลโล โลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์โล ฮัลโหลฮัลโหล โลโลหนึ่งสองสามสี่ ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์โล โลโลโล 1 2 3 4 5 6 ฮัลโหลโล 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0
1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 ได้ยินชัดเจนไหมครับคุณผู้ชมทางบ้านนะฮะสวัสดี300ท่านที่รับชมมโนมชาแนลนะครับผม
เออ นะ มันเกิดอะไรขึ้นนะมันเกิดอะไรขึ้น
กว่าจะได้ เกือบ10 นาทีที่ต่อสู้กับลำโพงนะฮะ ฝ่ายเทคนิคของเรานะแต่ตอนนี้ใช้การได้แล้วนะฮะสวัสดีทุกท่านนะครับผมได้ยินเสียงชัดเจนนะฮะ
ช่วยๆกันนะมา
ชัดเจนนะฮะชัด
กับข้าวข้าวปลาอาหารแล้วอุดมสมบูรณ์หรือยังเนาะ
เจน
สมบูรณ์แล้วจ้าตำแจ่วหัวโปกได้แล้วจ้า
ฝั่งโน้น พร้อมแล้วก็นำมาเสิร์ฟเอ้าจับไม้ดิ
ขึ้นไลฟ์ก่อน
มามาค่ะกินข้าวเนาะ
อ๋อมีข้อแม้ ขึ้นไลฟ์ก่อน กะว่าจะให้ลุงช่างพูดคนเดียวกันเถอะ พี่แอนหายไปไหนแล้วได้คลิปหายแล้วพี่แอน
ไปหากับข้าว
ทำกับข้าว
ต้องช่วยกันทำมาหากินนะช่วยกันทำมาหากิน นะ พวกเราอยู่เป็นทีมนะอยู่เป็นทีมนะช่วยกันนะคนละไม้คนละมือ ชอบตัวไหน ชอบตัวไหนตัวนี้ดังเสือตัวนี้ไป เราชอบไม้ตัวที่ดังๆนะ เดี๋ยวเราจะมาฝึกให้เป็นทุกคนเป็นวิทยากรนะครับวิทยากรในการที่จะนะช่วยกัน นะครับพูดถึงงานบุญนะครับ งานบุญงานบ้านนะงานประจำปี นะที่ไหนๆนะครับก็ทำกัน ช่วงเวลาเช้าๆนี่ก็จะเป็นช่วงกลางวันของ FC ที่อยู่ต่างแดนนะครับเราก็เลยมาขึ้นตอนเช้านะครับ เผื่อท่านๆนะ จ่าขึ้นไลฟ์ที่จ่ามีโทรศัพท์2เครื่องใช่ไหม FC จ่าเอ็ม 400,000 กว่าคนน่ะ เอามาทำบุญหน่อยเสือจ่า นะให้ FC ท่านมาทำบุญด้วยนะ ขึ้นไลฟ์เลยนะจ่านะ เดี๋ยวบอก FC ไม่ต้องไปดูช่องจ่าเอ็มนะถ้าไม่ขึ้นไลฟ์
ก็เป็นเมนูนะคะเมนูนี้นะคะ
พี่อนุวัฒน์ถ้าได้ดูไลฟ์สดนะพี่ซื้อแบตเตอรี่มาด้วยนะแบตเตอรี่ใหม่นะไมโครโฟนกินมองนี่ลากินมองก่อนสิกำลังเห็นงานเนี่ยละ ที่กินที่นอนนี่เราอยู่ตรงนี้หมดเลย โอ้ไม่นะ เฮ้ยมันบ่แม่นอันนี้นะเอาขึ้นไป เอาขึ้นไป
อันนี้บ่ อันใดถูกใจลุงเดี๋ยวเบิ่ง อันใดมันหาขึ้นไปเนี่ย ก็โอ้แม่น่ะกิน
เข้ามาสิ
แต่มีแนนจะกินลุง
เดี๋ยวเราจะทานข้าวก่อนนะครับให้ FC ทุกท่านนะครับดูบรรยากาศการทานข้าวนะครับ บรรยากาศเช้าๆนะครับ บรรยากาศเช้าๆนะครับนะ เดี๋ยวเราจะ
นี่ยังอุ่นอยู่
พักเครื่องแป๊บหนึ่งเนาะ ฟังเพลงก่อนนะครับ
อย่าเคิม
ให้ FC ดูกินข้าวพอแล้ว
ไม่เปิดเพลงก็เปิดเพลงที่มันไม่ติดเลย
เปิดเพลงของลุง
เออเปิดได้อยู่
ผมเครื่องไม่ว่างไลฟ์สดอยู่ สวัสดีทุกท่านที่รับชมนะครับ
ไปมาเดินเอาแบ่งมาเลย
สวยเป็นเลย
อันนี้นะอันนั้นแน่น
ฝนตก
อันนี้เอาไว้ส่งไว้เฮ้ย น้ำมันต์เอาไว้ค่อยกินมื้ออื่นเด้อค่อยจืดมากก็เลยกิน
ทานข้าวกันก่อนฝนตก
ไว้ที่เราเจ้าอะไร
อะไร
เจ้าไว้อยู่เหรอ
เชิญชวนทุกท่านร่วม
เอาไว้อยู่
ข้าว ตุ้มโฮม
บอกมันบอกเมื่อคืนไว้ค่อยเด้อไว้ค่อยเด้อตัวใหญ่
น้ำมนต์บอกว่าอะไรนะย่าน้ำมนต์บอกว่า
บอกว่าให้เอาอึ่งไปให้ตัวใหญ่ๆท้องไข่เยอะ
เอาเบ้ามันอ๋อ
โอ้
เอาไว้ให้ก็พอเอาไว้ให้ก็รู้แล้ว
ๆอ๋อมันเป็นเบอร์กับอาหารบ้านเฮาเนาะ
เมื่อคืนพี่เสือขนลุก
เสือดิน เสือดิน
โอ้บ้านนอกอยู่กับบ้านนอกยังมาขนลุกอีก
เอาเมื่อคืนน่ะเขาขนลุก
เข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ
ไหนข้าวผัดอ่ะไหนบอกว่ามีข้าวผัดอ่ะ
มันจะมีข้าวผัดผัดไอ้นั่นผัดไอ้อะไรนะ หมูกรอบให้แล้วจานนึงเห็นไหมล่ะ
เหรอ
ให้เสียดาย
ป้าไทยบ้านทำไมไม่เป็นบูด ข้าวเนาะ
ใช่ไหม
ไม่มีกลิ่นบูดเลย
มันจะกินข้างบนก่อนถ้าเรากระบูมันจะกินใหม่เรื่อยเก่าจะไม่ได้กินมันไม่บูหรอกกินได้เสือ
ไม่เสือเป็นคนท้องไม่ใช่เหมือนชาวบ้าน
เออกินข้าวเหนียวปะ
ข้าวเหนียวไป
กินข้าวเหนียวเอา
กลิ่นมันออก บางคนก็อาจจะไม่เป็นไรแต่นี่คุณหนูไงท้องคุณหนู
ของคุณหนูเสือเอา
หน้าตากับบ้านนอกบ้านนอกท้องคุณหนู
กินแล้วนะคะกินข้าวเจ้าเอาข้าวเจ้าสองติบนะข้าวเหนียวสองติบ
กินได้ข้างบนเนี่ยค่อยดูแล้วมันไม่บูด
มันไม่บูดหรอกแต่ว่าเสือเป็นคนท้องบอบบาง
อ่ะ
ยาคลิปหรืออะไรเนี่ย
กินข้าว กินข้าว กินได้แจ่วเดี๋ยวแจ่วนั้นปลาไปเลย
อย่าเอาอะไรนะอย่าเอา
เอาไว้
มาเด้อมาเด้อคุณผู้ชมครับนะครับ
ให้เอาไว้
300ท่าน330ท่านช่องมนโอมนะครับผม
เริ่มต้นน้ำ
มาทานข้าวกันก่อน
เอามากินคุณวะ
นะครับ
แบ่งเอาน้ำลูกนะมากิน
ระหว่างนี้นะฮะก็ ร่วมบุญกันได้นะครับคุณผู้ชมนะเราจะไป
ไปกินเลยนะ
ทอดพระป่าวัดโคกสมอวันที่1มิถุนายนนะครับผมนะธกสเลข12ตัวนะครับผม
เออแบ่งเลยย่าไปกินรวมกัน
กินรวมกันไปไปที่บ้านเจ้า
หนูไม่กิน
019982552434นะครับ
ฮะ เจ้ากินอะไรแล้วโอ้มันมี ก็อยากกินอันนี้ก็เสียดายข้าว
019982552434 คนละเล็กคนละร้อยนะครับผมคนละเล็กคนละร้อย
ซื้อไปไว้ที่เลยเหรอ
ข้าวมันไม่เสียเนี่ยทำไม
เรายังมีนะ เขาเรียกว่าค้างค่าวัสดุก่อสร้างนะครับ อีกประมาณ 700,000 บาทนะครับผมนะ FC
โอเค
ที่ได้เห็นไลฟ์สดนะฮะในช่อง YouTube ต่างๆนะครับก็ร่วมบุญกันเข้ามานะครับผมนะครับ
มันเป็นอะไร
มาเด้อมาเด้อกินข้าวเด้อ
ไม่ยากบอกหน่อไม้
โอ้ปลาน่ากินจัง
หน่อไม้ในหม้อนะแอน ต้มหน่อไม้ ในหม้อนะ
เออเอามามัน
หน่อไม้ต้ม
หน่อไม้ต้มในหม้อ
หน่อไม้จิ้มแจ่วนี่บอก
ก่อนตักบ้างเนาะ
ย่าโทรศัพท์ใครล่ะ
ตักคนนี้ให้มือหยิบอีกแล้ว
เสียง
เหยียบให้
กินข้าวกินข้าวเสือคุยพอง
เอาช้อนมาให้ลุงด้วย
ที่เจ้า
เสือคุยพอง
ไปให้เกิดมันต่อไป
ที่ใจคนอีสานโอ้ขับรถมีช้อนนะ
ลบยกลงคันไม่เหตุเลย
อยู่คนภาคกลางไม่มีช้อนช้อนกลางน่ะ ย่าชี้แต่กับข้าวไม่เคยมีช้อนเลย
ยังไม่ทันเอาไป
ต้มอันนี้ก็ไม่มีช้อนน่ะ
ยังไม่ได้เอาไป
ยังกี่ไห่
ยังไม่ได้เอาไป
น้ำเลยสามา
กำลังจะเอามา
ตาก็กินก่อนบ้าง
เป็นนั่นเลยแซ่บบ่ เอามาปลาสลิดให้เขา
โอ้ยบ่ได้แด่โอ้ย
ตัวหนึ่ง
เจ้า
มา
นี่เหรอ
เขาจะกินปลาสลิด
ปลาสลิดมาสิเหล
เอามาหรือเปล่า
เอาแบ่งไปเบิดบานเนาะ
อ้าวปลาตัวนึงคอยตัวนึง
ทุกไก่กินตัวเดียวหาคนหกคนน่ะนะ
เน้นมาคืนเด้
นี่ไง
มันหมดแล้วบ่ มีแค่นี้บ่
นี่ไง
โอ้ยดูปลาสลิดอ้อยดูดิเนี่ยมันหมดเบิดไง ย่าที่นี่เกินไปด้วยย่าที่นี่
ต้มหน่อไม้นั่นเด้
เจ้าก็ต้มน้ำไม้ไว้ให้ เจ้ากินแล้วเจ้าก็ได้
เออ
เมื่อคืนเห็นแอดมินแน
กับข้าวเต็มโต๊ะ
เห็นแอดมินนอนกินใน ต้มอึ่งเนาะ กินเหรอ นี่แหวงข้ากินเนาะ
กินมาแล้วนะ
กินอย่างอร่อยอร่อย
สีเนาะ ไปยืนที่
พูดอยู่ไหนเนาะ
ฮะ
เออ
เอ๊ะกำลังมาป้าใส่
พูดก็มาถึงนะพูดก็มาถึง
ไป ได้น้ำน้ำมอไปเอา
โอ้ยต้มแบบบะหมี่หน้ามันจะต้มไปเปื้อ
เออย่ามันก็แปลกว่าย่าตักทำไมไม่มีน้ำย่า
ไม่ค่อยเขากินแต่อื่นเขาไม่กินน้ำ
บ้าเขาก็ทวดน้ำมันแล้วเนาะ
ไม่เอามาถ่ายฝนตกแล้ววันนี้
โคตรไปเจ้าเนี่ย
กินแล้วนะไอ้ตัว
นั่น FC ดูไว้เนี่ยย่าที่ออกอาการแล้วเนี่ย
กินเป็น
ดีแล้วเนี่ย ต้ม บ่ตักน้ำมาก็ต้มสูตรน้ำเดี๋ยวคุณยาย
มีเป็นฝา
บ่แม่นบ่เกี่ยวเลยจำไว้
ฝาอื่น
อันนี้บ่มีน้ำเนี่ยอู้หม้อเนี่ยบ่มีน้ำเนี่ยจะเอาน้ำมาเนี่ยบ่มีน้ำเนี่ย
มันไม่ได้
อันนี้ตัวเหรอ
เยอะมากก็ไม่ได้ ไม่อันนี้นะต้ม
ซั่วหม้อ
คั่วหม้อ
เออข้าวสดเออ
มันไม่ได้
เจ้าไปกับปลาดาบ่ได้ดอกปลาดาเนี่ย
น้ำ
ตอนแล้วมันเอาน้ำอย่างเดียว
สะดุ้งแล้วป่านเนี้ย
ทำลายจิตใจเราเจ้าตักแต่ตอนมาน่ะ
ย่าก็เอาตักอย่างเดียวเหรอ
นั่งรถสะดุ้งแล้วป้าดาตอนนี้
เรากิน มีแต่ตอนนั้นกินบ่ได้แล้วปลาดาน่ะมันเราย่ำมีได้
สุกแล้วไม่มีไฟ
เจ้ายังละเป็นอยู่ลาวเลยพวกเหงาเจ้าน่ะ
ไม่เป็นค่ะ
เว้าดูๆว่าจะข้อออกเถิดมือละเหลี่ยมมือละเหลี่ยมเว้าดูโพด ดีก็บ่ได้ ปลาสลิดแต่ไม่ค่อยปลาใหญ่
เออการแย่งปลาสลิดกัน
กินกับมะเขือเลยเจ้านั่น ต้มมะเขือไม่ค่อยบอกว่ากับข้าวหลายแต่พอสั่นว่า
หนึ่งสอง สาม สี่
เออ
หลายเลยเนาะ
ต้มมะเขือทุบมะเขือแจ่มะพริก ยังกี่บาทนี่ปักไม้
เอาปลา
ปลา โอ้ยให้แล้วเนาะ
มา
ป้าซื้อจากไหนเนี่ย FC ส่งมาหรือว่า
ปลาซื้อมา
เอาป้าซื้อมา
อืม
แต่ไม่มีขายเลย
สลิดขึ้นชื่อต้องบางบ่อ
อืม
เขาบางยงนู่น
ป้าซื้อมาตลาดบ้านนอก
ไปเดินนู่นเหรอเขามาขาย
คนแก่ชาวบ้านก็ชอบกินนะ คนแก่ชาวบ้านก็ชอบกินแม่ก็ชอบกิน
เออ
อืม
นะจะกำใส่มา
เขากินปลาสลิด
กินแล้วแม่กินอิ่มแล้ว
มาแม่มา
ทำไม ทำไมโพสไม่ออกมาถ่ายคลิปไม่ออกมาไลฟ์เนี่ยแปลกนะเนี่ย
อืมไม่เห็นหน้าโต๊ะเลย
โพะออกมาแต่เช้านู้น
เหรอ
แกไปส่งไม่ได้แต่เช้าเลย
มาแม่จะไปเด้อ
ไปส่งที่ไหน
อ่ะไม่จะเออโต๊ะไปส่งไม่ได้
ฮะ
โพสไปส่งที่ไหน
จะมาแต่เด้อ
ไปส่งอยู่ที่รถ
สามแยก
อ๋อ
ไปส่งประดาบ่
ส่งที่รถ
เจ้าไปส่ง
เออ นางอันนั้นญาติไปนางอหย่างนาเดียบอก
อ๋อ
นางเดีย
น่าจะไปส่ง
เออเพิ่น
เอาเดี๋ยวเมื่อน้ำหมอ
เดี๋ยวไปส่ง
เมื่อน้ำหมอ
บ่ได้เมื่อน้ำ เอามอเตอร์ไซค์เข้าไปที่แรกค่อยว่าเราไป ที่แรกว่าเรายกรถใหญ่ไปค่ะแม่ด่าว่าไปมอเตอร์ไซค์นี่ละยันมันเปลืองเพราะว่าเออแล้วแต่ว่า คำมีได้เฮอสิ
อืม
ไปแม่นี่ไกลๆนี่
ไปส่งสามแยก
อืม
แยกจะประดุง
จำปาดูไกลๆนี่
ตรงโค้งรถจอดอยู่
ย่างไปก็ฮอด
ชะอมจะประดม
เดินไปก็ถึง
จอดเลยโค้งเขาก็จอดมันมีผู้โดยสาร มีคนเฝ้ารออยู่หน้าร้านอ่ะตรงร้านก๋วยเตี๋ยวที่เราซื้ออ่ะ
อืม
เดี๋ยวโค้งมาหน่อยทางตรงก่อนถึงทางเข่าเขาสาระประชาคมไปหน่อย
โอ้ยนึกว่าเสื้อหลานได้
ปลาสลิดกรอบนะ
อาจจะบ้านเลี้ยงลูกไม่ได้หน่อยเนี่ยเราไม่หยุดเนี่ย
เสือโทรศัพท์เสือหมุน
เราทำไมทำมันไปเลย
เสือ มันขยันบอกมันแมบอีกแล้วทำให้หน่อยเด้อจะให้ค่าน้ำร้อนน้ำชา100 บาท เอ้าอาจแจ้งเตือนนั่นแหละมันบอกว่าไม่รู้ว่ามันไปโดนปุ่มอะไรมันบอกว่า ข้อมูลออกนอก มันก็เลย
กดไปตุ้มตีตุ้มห้าจะจิ้มยังก็จิ้ม
มันบ่แมนคุณลูกเอาใส่กระเป๋าหน่อยนะสิพิมพ์อยู่กระเป๋าหน่อยนะยัดเข้าไป
จอมันดับอยู่แล้วมันไม่มีห้าง
มันบ่ได้ดับมันจับโทรศัพท์แล้วไปงุ้มอันนั้นมันน่ะนะ มองแอปมองอีหยังมันน่ะ แล้ว
ที่หลังมันก็อยากให้แอปมันโซ่นะแซ่หน้ามันจะ10 นาทีก็ใส่กระเป๋า นี่
โอ้ย
ฮะ วันนั้นเหรอนะ
มาเออมันตรงน้ำ
ใส่ถุงไปเล่นน้ำเลย ยังไม่ลงเลยนะคลิปนั้น
เหมือนโทรศัพท์เราถ้ามันโดนความชื้นมาก เราจะดูดความชื้นออก
เพื่อนบอก
เสียค่าดูดความชื้น
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ ฝาก FC นะคะอยู่ในช่องย่าถึง 4 นาทีด้วยนะคะ สวัสดี